สี่สิบห้า ปีครับ เราได้เข้าสู่วัยโดยสมบูรณ์ครับ เริ่มต้นเนี่ยคุณแม่จะมีอาการแบบนี้ครับ เริ่มมีอาการร้อนวูบวาบ เหงื่อออกในตอนกลางคืน นอนไม่หลับ นอนหลับยาก อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย ผมเริ่มบาง ผมเริ่มร่วง ผิวเริ่มแห้ง และที่สำคัญครับ คุณแม่คนไหนก็ตามครับ ที่อาจจะมีปัญหาการเป็นฝ้ากระจุดด่างดำในช่วงเวลาแบบนี้ครับ ก็มีสาเหตุเนี่ยมาจากภายในเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยน้องโมตัวนี้ครับ ใครก็ตามที่อาจจะเป็นคุณแม่แล้ว และกำลังประสบปัญหาแบบนี้อยู่ครับ คุณแม่สามารถกินเสริมได้วูไลท์เองเนี่ยเราจะเป็นสารสกัดจากถั่วเหลือง
ใช่ค่ะ
มีสารสำคัญชื่อว่าตัวไอโซฟลาโวน และไอโซฟลาโวนเองเนี่ยมันจะมีโครงสร้างครับที่คล้ายกับตัวน้ำมันผู้หญิงจากธรรมชาติ เขาจึงสามารถที่จะบรรเทาอาการได้หรือผู้หญิงคนไหนครับที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของรอบเดือน
อืม
รอบเดือนมาน้อย มากระปิกระปอย มาไม่ตรงรอบ เราก็สามารถกินเสริมได้ในการช่วยปรับน้ำมันผู้หญิงตามธรรมชาติได้นะ
ใช่แล้ว